ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ มื้อนี้มาเปิดราคาวัวแม่ลูกครับ เป็นแม่ลูกเล่ แม่เป็นบราห์มัน ลูกเป็นเล่ครับ สองโคม เพิ่นจะเปิดยกคู่ครับมื้อนี้ มีอยู่สองโคมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งโคมแรกก่อนครับ โคมแรกแม่นี่ เดี๋ยวจูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันก่อน เบิ่งท่ายาง มีติดผอมแหน่ แม่นี่ลูกกินนม เป็นลูกเล่ครับนี่ครับ ลูกกับแม่อยู่นำกันนี่นะครับ ลูกใกล้สิซ้ำแม่ครับ เบิ่งลูกนี่ครับ ลูกเล่เด้อครับพี่น้อง ลูกเล่ แม่นี่สูงหลายปานใดเนาะแม่นี่ 103 เพิ่นรับประกัน 130 บวกครับ แม่นี่เด้อครับพี่น้อง แม่นี่เป็นแม่ลูกที่สอง ลูกสองย่างนำก้นเนาะ ลูกสองย่างนำก้น เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ แม่กะเอาไปบำรุงนี่กะเป็นสัตว์ผสมได้ละผมว่านี่ จูงอีกเนี่ย จูงแม่ไปอีกจักหน่อย ท่ายูกท่ายาง นี่ครับ นี่ก็คือลูกครับ ลูกเป็นลูกเล่ผสมโตเนาะ ลูกเล่ผสมโต เพิ่นผสมโตไว้ครับ มื้อนี้เพิ่นสิเอามาเปิดแพ็คคู่นี่ครับ เลี้ยงลูก ถือว่าเลี้ยงลูกดีอยู่ครับแม่นี่ ให้ลูกหนังดี ผสมกับเล่ใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง มาจูงมาใกล้ๆอีกจักหน่อยนะ ยับมาอีกจักหน่อยให้เพิ่นเบิ่งท่ายุงท่ายาง จูงมาอีก ถอยหลังไปพุ่นอีกจักหน่อย ผมย่างบ่ได้เด้อครับพี่น้อง ก็เลยได้ให้เพิ่นจูงให้เบิ่งเด้อครับ ขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกปานใดครับ นี่ครับ เบิ่งเหลี่ยมโตแม่ครับ แม่เป็นสีดำ เป็นแม่สีดำ นี่เบิ่งลูกครับ ลูกใหญ่อีหลีครับ แม่นี่ ลูกเล่ แข้งขาใหญ่ครับ แม่ลูกนี่ ถือว่าจ่ายลูกดีอยู่ครับ ลำตัวยาวๆครับ เล่ ไผมักสายเล่ ซื้อแม่ลูกนี่บ่ขาดทุนแน่นอนครับ รับประกัน 100% ครับ ซื้อแม่ลูกนี่ เพราะว่าลูกนี่ย่างนำก้นแล้วครับ ดีกว่าซื้อแม่ท้อง หรือซื้อแม่สาว แม่สาวนี่ซั่วสิไป ซั่วสิได้ผสมครับ จักสิติดบ่ติด ซื้อแม่ลูกนี่ก็ลูกย่างนำก้นแล้วครับ เพียงแค่เฮาบำรุงแม่ ให้หัวอาหารดีๆ ให้หัวอาหารดีๆ แล้วก็ฉีดยาบำรุงเข้าไป เดี๋ยวก็ผสมครับ เฮาก็จั่งไปผสมหลอดเอา เลือกพ่อเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิไปจูงอีกโคมหนึ่งมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ เบิ่งโคมแรกอะ โคมแม่ลูกสีดำ เพิ่นจะเปิดราคายกคู่ครับ ยกคู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ซื้อแม่ลูกนี่บ่ขาดทุนแน่นอนครับ เดี๋ยวเพิ่นไปไล่ลูกกับเอาแม่ จูงแม่มาให้เบิ่งครับพี่น้อง จูงแม่มาให้เบิ่ง
แม่แดงลูกแดง
อีกแม่หนึ่งนี่เป็น นี่ครับ ลูกเป็นแม่แดงลูกแดงครับ แม่นี่ สูงหลายปานใดแม่จอยแม่นี่ ท้ายสูง130ครับพี่น้องเดี๋ยวย้ำมาใกล้ๆอีกหน่อยนะครับเบิ่งทายุงทายางแข้งขาใหญ่ครับอีหลีครับแม่นี่แข้งขาใหญ่ครับ เป็นลูกแม่ทั้งสองคมเด้อครับพี่น้อง ลูกสอง แม่นบ่ลูกสองทั้งสอง ลูกสองยางน้ำก้น ลูกสองยางน้ำก้นครับ คุณครับงามดีอยู่ครับเบิ่งครับลูกเล่ แม่นี่ก็ออกบวชครับเบิ่งแม่นั่นลูกก็สิประมาณ จักเดือน ประมาณ3 เดือนกว่าครับพี่น้อง ยับแม่มาอีกยับแม่มาพี่มาเบิ่งแม่ ยับแม่มาจูงมาพี่ นี่ครับเบิ่งครับพี่น้อง มีตำหนิบ่แม่นี่ ตำหนิบ่มีครับพี่น้อง
แม่ก็สวยลูกก็สวยอยู่
แม่ลูกแม่ก็งามลูกก็งามครับพี่น้องซื้อแบบนี้นะครับไปเลี้ยง เพราะว่าได้ลูกแล้ว ลูกก็อยากดื้อแน่น้อยอยู่ครับ มีหม่องยางลูกก็เลยอยากดื้อแน่ มาจูงแม่ยับเข้ามาใกล้ๆอีกจังหน่อยนะพี่จูงมาฟังทางพี่ จูงมาฟังทางพี่แม่จอมจูงมาฟังทางพี่
เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นถ่ายทำไอ้ลง YouTube บ่ครับ
ครับผม
บ่ได้ก่อนตัวนี้ ว่าและบ่
เดี๋ยวกำลังจะว่าครับกำลังจะเปิดนี่ครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ
แม่นเบิดครับนี่
อยู่ในคอกกับแม่นบ่
ในคอกปิดบอด ในคอกมันนั่นเขาจองไว้เบิดแล้วครับ
แต่ผมเข้าได้ทางไหนเขา
ทั้งใดก็ได้ครับ
เบิ่งครับเบิ่ง แม่นี่คู่นี่ยกคู่นี่เปิดไปหลายปานใดครับ
120,000
คู่นี่ โคมแรกกับโคมที่สองนี่เพิ่นเปิดไว้12นะครับพี่น้อง ต่อรองราคาได้คือเก่าครับต่อได้เป็นเครือบบ่ ต่อได้เบิดมือเพิ่นว่า เอาพ่อเบสเอาเบอร์โทรมากันนะ เบอร์082 74 99122พ่อเวทครับโทรมาสอบถามราคาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ หรือว่าสิมาเบิ่งตัวจริงได้อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาเบิ่งได้ตลอด24ชั่วโมงครับโทรเขามาหาเพิ่นก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องถ้าเพิ่นไป ตลาดถ้าเพิ่นไปส่งงัว ถ้าเพิ่นบ่เห็น มาถ้าบ่เห็นเพิ่นครับลองเขามาเว้าต่อรองราคากับเพิ่นเบิ่งเอา ยก คู่ แม่ลูกแม่ทั้งสองโคมครับแม่ลูกแม่ทั้งสองโคม นะครับ
เจ็ดก็ลองได้
เดี๋ยวพอดี เอาลูก ไล่ลูกเดี๋ยวเพิ่นไปไล่ลูกไม่เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวแม่จอมเพิ่นไปไล่ลูกไม่เบิ่ง
ยกสุดแล้วเนี่ยมันยกสุด
<laughs> นี่ครับลูกกำลังจะมาครับ นี่ครับลูก เดี๋ยวผมซูมให้เบิ้งครับพี่น้องซูม นี่ครับซูมให้เบิ้ง แข้งขาหูตาดีเบิดครับเพิ่นรับประกันตำหนิเด้อครับพี่น้องรับประกันตำหนิ แม่ดำแม่นี่ งัวกับหูดีอยู่ครับพี่น้องงัวหูดีอยู่ จับได้รูปได้บายได้ เบิ่งลูกเล่แม่เล่เล่น้อยครับตัวเมีย ลำตัวยาวอาดลาดครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ กังโทรมาหาเพิ่น โทรเข้ามาหาเพิ่นต่อรองราคากับเพิ่นได้เพิ่นก็เปิดไว้12ต่อรองราคาได้เป็นเครือบพุ่นละครับ บอกง่ายขายง่าย เพิ่นก็รับประกัน ทุกอย่างนะครับสิ่งที่เพิ่นอันนี้จังโทรรายละเอียดต่างๆอยู่ใกล้อยู่ไกล โทรเข้ามาถามเพิ่นเอาครับพี่น้องโทรเข้ามาถาม สอบถามกับเพิ่น อยากได้ราคาใด ก็มีหลายตัวหลายแม่หลายโคมอยู่ครับ คลิปนี้ก็เปิดแค่2โคมนี่แหละครับพี่น้องจังเข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ จังเข้ามาฟังมาเบิ่งมาฟังราคาแล้วก็โทรหาเพิ่นโลดก็ได้ รถส่งรถหยังเพิ่นก็มี หมอเพิ่นก็มีหรืออยากให้เพิ่นฉีด ยาบำรุงให้เพิ่นก็จัดได้ให้ได้เบิดครับพี่น้อง นี่ ยาบำรุงยาไทยเพิ่นจัดให้ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆมีเปิดตลอดครับมีเปิดตลอดมีเปิดราคาตลอดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับผม
เขาน้ำกันเป็น จักเสียงใดเสียงใดสิ
ว่าซื้อมา